สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ผลิตภัณฑ์ไบโอนอกเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี สามารถป้องกันเชื้อไวรัสทุกชนิดรวมถึงโควิด ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายทางปากได้ และยังฆ่าไวรัสโควิดได้ภายใน 5 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ตามผลการทดสอบของมหาวิทยาลัยมหิดล มีทั้งแบบชงและแบบฝากด เพียงหมุนกดเขย่า สามารถพกพาไปได้ทุกที่ มีให้เลือกถึง 3 รส รสขิง รสส้ม และรสสับปะรด สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ TPI หาซื้อได้ที่ร้าน TPI New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ TPI New Normal
พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห สิทธิชัยโย สิทธิราโภ สิทธิสุโขภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อจะมามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปดังมือเปล่าเหมือนเจ้ามา อันจะลาภาไปไม่ไรแน่ คงเหลือแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ เจริญพรญาติโยมบาสกบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ เราเห็นสถานการณ์ของโลก ไม่ว่าจะเกิด ทุกขภัยอัคคีภัยผ่านพ้นไป แต่ภัยที่เกิดกับน้ำมือมนุษย์ที่เข็นฆ่ากันตายเป็นแสนๆ เกือบแสนแล้วนะ ระหว่างปาเลสไตน์อิสราเอล ปาเลสไตน์ตายไป 60,000 กว่า อิสราเอลตายเป็นหลักพัน บาดเจ็บพิการ ก็ไม่ใช่น้อยเพราะอิหร่านก็ตายไปร่วม600 คน บ้านเมืองป่นปี้ย่อยยับ ปาเลสไตน์ไม่ต้องพูดถึงฉนวนกาซา ทั้งอิหร่านนี่ก็พังเสียหายมาก แต่เสียหาย น่าจะมากกว่าอิหร่านก็คือยิวหรืออิสราเอล ผลจากการที่อาฆาตพยาบาทไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่รู้จักมีเมตตา ไม่รู้จักคำว่าเห็นอกเห็นใจสรรพสิ่งสรรพสัตว์ก็เพราะขาดมนุษย์ขาดศีลนั่นเอง ถ้ายังมีศาสนาแล้วยังไม่คำนึง ถึงคุณธรรมเมตตาธรรม แล้วศาสนามันจะมีประโยชน์อะไรอ้อนวอนพระเจ้าอ้อนวอน เรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่ก็ไปเข็นฆ่าทำลายว่าชีวิตของตัวเองเนี่ย วิเศษเผ่าพันธุ์อื่น จะฆ่าจะทำลายเผาบ้านเขา ผู้บริสุทธิ์ตายไปไม่รู้กี่หมื่น หรือบางคนนี่เป็นคนเคร่งศาสนา อาตมาก็เศร้าใจนะ กับการที่นับถือศาสนาแล้วยังต้องไปเข็นฆ่าเบียดเบียนกัน ท่านทั้งหลาย ทุกชีวิต เกิดมาในโลกนี้ มีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้เป็นเผ่าพันธุ์ อย่างที่อาตมาบอกว่า ถ้าเราทำดีอยู่ไม่ต้องไปหวั่นไหวนะ ใครจะมาโจมตีกล่าวร้ายป้ายสี ใครจะคิดร้ายต่อเรา ถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมนี่ ไม่มีทำอะไรเราได้ ตรงกันข้ามถ้าเราขาดศีลขาดธรรม ทำสิ่งที่ไม่ดีนี่ กฎแห่งกรรมนี่มันแรงมันเร็ว ใครไม่เชื่อแต่อาตมาเชื่อ ขอให้ชาวพุทธเราต้องเชื่อว่าบาปบุญมีจริงนรกสวรรค์มีจริง นะฉะนั้นคนเราอยู่ความจริง นะ คนเราไม่ได้อยู่กับความ เพ้อเจ้อเหลวไหล คนเราไม่ได้อยู่กับความไม่จริงนะ เราอยู่กับความจริง ความจริงมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรถูกอะไรผิด แต่เราจะต้องมี องค์ประกอบที่จะวิเคราะห์ ความจริงเหล่านั้นด้วยใจที่เป็นธรรมเห็นไหม คำว่าใจที่เป็นธรรมก็คือใจของเราเนี่ยจิตเราเนี่ยมองดู บางคนอาตมา สงสัยเหมือนกัน เอ๊ะทำไมเขาโกรธอาตมาเราเหลือเกิน โอ้ บังเอิญว่า โยมท่านผู้นี้ เคยแนะนำโยมท่าน อีกผู้หนึ่งมา อย่างนายขาวเนี่ย เคยพานายเหลืองมาหาอาตมา และช่วงหลังมานายเหลืองเนี่ยเขาไม่ได้ผ่านนายขาว เขาก็มาหาอาตมาโดยตรง เพราะว่านายขาวเนี่ย ไม่ค่อยได้เข้าวัดและไม่อยากมาวัด ซึ่งนายเหลืองเขายังเข้าวัดอยู่สวดมนต์ปฏิบัติธรรม เขาก็มีตัวรู้จักอาตมาเขาก็ผ่านโดยตรงไม่ได้ต้องผ่านนายขาวแต่นายขาวมีความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเป็นคนแนะนำมานะมาหาพระ รูปนี้ได้ก็ต้องมาผ่านฉันก็เหมือนเป็น คอมมิชชั่นเหมือนเป็นยี่ปั๊วเหมือนว่ารู้จักตนเองก่อนเหมือนขายของคิดเป็นอย่างนั้นไป อาตมาเจอลูกศิษย์แบบนี้เยอะมาก เยอะมาก แล้วสุดท้าย ก็พลอยมาโกรธเรา เคยมีครั้งหนึ่ง เคยมาถือศีลแบบธรรมแล้วพานักการเมืองมาทำทอดผ้าป่าที่วัด นานหลายปีแล้วแหละมีพานนชนมาทอดผ้าป่า แล้ววันนึงเจออาตมา มาพูดอยู่คำหนึ่งอาตมาฟังแล้วตกใจ อาจารย์ผมยืมตังค์หน่อยได้ข่าวเขามาทอดผ้าป่า ได้เยอะ ถ้าไม่ใช่ผมเนี่ยเขาไม่มานะเนี่ย เพราะ ผมพาอาจารย์ให้รู้จักเขา <laughs> มีแบบนี้ด้วยนะฮะมีแบบนี้ด้วย บางครั้งเนี่ย ไม่ทำบุญแต่มาทำบาปมาใส่ร้ายป้ายสีอาตมาต่างๆนานา เพื่ออะไรฮะ เพื่อ ต้องการ คิดว่าเราเนี่ย ไม่ให้ความสำคัญ แต่อาตมาบอกว่าเราเป็นนักบวช อยู่ที่วัด เมื่อใครมาซื้อศีลปฏิบัติธรรมมารู้จักก็มาได้ทุกเวลาก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ พุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาอยู่ในกรอบอยู่ธรรมวินัยแต่บางคนไหนมาอยู่นอกเหนือกรอบ ธรรมกรอบวินัย มาให้อาตมาข้องเกี่ยวในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หรือ ผิดขาดศีลขาดธรรมเนี่ยอาจารย์จะไม่ยุ่งนะ อาจารย์จะไม่ยุ่ง ถ้าคนไหนมาแล้วเพื่อมาเป็นบริสุทธิ์ใจมาบำเพ็ญบุญกุศลก็จะคบข้องเกี่ยว แต่คนไหนมาคบแล้วรู้สึกว่ามองเราเนี่ย ไปเชิงธุรกิจไป มองเราหาประโยชน์ จากตัวเราเนี่ย แบบนี้ก็มีบางคนก็มาจะมาเป็นผู้จัดการ จะมาไทยมาต้องมาผ่านที่ชั้นอย่างนู้นอย่างนี้อาจารย์ก็เจอเยอะนะ ต้องโยมไม่ต้องรออาตมาอยู่แบบนี้เงียบๆดีๆแล้วไม่เอา มีคนบางคนมาคอนเทนต์อาจารย์มานี่เดี๋ยวมาทำคอนเทนต์ให้นะ นี่ให้ใครมาผ่านนะเรื่องการบริหารวัดเดี๋ยวจัดการเองมีแบบนี้มา 4-5 ชุดใหญ่ๆแล้วชุดนี้ไปอยู่ที่วัดไหนวัดนั้นก็ดังนะสังเกตดู เขาก็มีพรรคมีพวกเขา บอกอาจารย์ไม่ต้องไปยุ่งเลยเดี๋ยวจัดการให้อย่างนู้นอย่างนี้อาจารย์บอกอาจารย์ไม่เอาอาจารย์อยากอยู่เงียบๆ อาจารย์ไม่อยากวุ่นวาย นะใครโจมตีก็โจมตีไปเถอะ มันไม่เป็นจริงมันก็เข้าเขาเองแหละเขาก็บาปเขาก็เวรก็กรรม คนมามากอาจารย์วุ่นวายอาจารย์ไม่ต้องการอาจารย์อยากอยู่เงียบๆสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติ มีโอกาส เราก็ทำกิจของเราเราบวชเราไม่ได้หวังที่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง เรามาบวชเราไม่ได้หวังสะสมเงินทองเรามาบวชเราไม่ได้หวัง ลาภสักการะ เรามาบวชเพื่อบำเพ็ญบารมี สิ่งที่เราสร้างไว้ก็เป็นสมบัติในพุทธศาสนาพระสงฆ์องค์เจ้า สมณชี นักพจน์นักบวชผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมก็มาใช้มาไปใช้ประโยชน์มาปฏิบัติ เราก็ถือว่าเราได้สร้างบุญกุศล ก็แค่นี้ไม่ได้หวังอะไรหรอก แค่นี้จริงๆนะ แต่มันไปบางทีไอ้หนักหน่อยนั่นก็คือพระ บางพระบางญาติโยมบางท่านเขาก็มีครูบาอาจารย์ของเขา แต่พอบางครั้งเนี่ยสามีมีครูบาอาจารย์ ภรรยามาศรัทธาเราเนี่ย พอศรัทธามากมาทำบุญปฏิบัติธรรม เอาไปบอกเขาสามีว่าโอ้สงสัยอาจารย์องค์นี้เล่นของว่างั้น เอางี้ก็มี พอดีบางทีสามีมาปฏิบัติธรรมที่วัด ภรรยาไม่มา ก็อาจารย์ของเขาภรรยาบอกสามีโดนของจากอาจารย์อีกไม่จะโดนของอะไรพุทโธแผ่เมตตา มีแต่กุศลกรรมดีไม่มีแล้วก็ ที่หนักไปกว่านั้นที่อาตมาไม่อยากพูดเลย คือเป็นญาติโยมที่สงขลา ลำบากมากนะลำบากมาเราภาพลำบากเลยบ้านเขาจะโดนยึดแล้ว คุณวิชิตเพชรสามสีเนี่ยมาเล่าให้ฟังทีหลังว่า เอาทะเลาะกันเดี๋ยวนี้ญาติโยมท่านนี้จากมีรายได้เดือนนึงเป็นล้านนะเป็นล้าน ไม่เหลืออะไรเลยจากวันที่มาก็ไม่มีอะไรจะโดนยึดอยู่แล้ว วิชิตก็พามาปฏิบัติธรรม แล้วก็มา ทำยารักษา อาจารย์มาก็มีครูของอาจารย์ก็มีการ อธิษฐานจิตทำพิธีตามโบราณหน่อยนิดนึงนะหลังจากนั้นก็มาถือศีลแปดบอกให้ไม้ครบนะ หลังจากนั้นเขาก็มาจัง ปฏิบัติธรรม ก็เจริญรุ่งเรือง เพราะว่าทำและทำตามที่อาตมาบอกแนะนำไป 4-5 เดือนจังหวะชีวิต เขาก็มีสติสตังนะดีขึ้นเขาก็ได้ เป็นขายระบบขายสิ่งของขายปุ๋ยขายอะไรตัวแทนขายก็ได้ร่ำรวยมีรายได้เดือนเป็นแสน จาก5-6 แสนแล้วเป็นล้าน แล้วหนักเข้าหนักเข้าทะเลาะกัน ทะเลาะกันเองเสร็จแม้กระทั่งว่า กล่าวว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนให้ของวิชิต มาใส่ของคนนู้นคนนี้อ้าว วิชิตบอกเอ้ยเวรกรรมเนาะเดี๋ยวไม่มานี่เดี๋ยวจะเป็นเลขเป็นภัยเด้อยังขาดปฏิบัติธรรมอยู่วันสองวันไม่มามันจะเข้าตัวเองอธิษฐานเอาไว้โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่หายแล้วอธิษฐานไม่ได้ หลังจากนั้นก็เป็นถึงกับเป็นมะเร็งผิวหนังเนี่ยนะ ทั้งแสบทั้งคัน ก็ยังไม่รู้กรรมที่ตัวเองทำเอาไว้บางคนแบบนี้ก็เยอะนะอาจารย์ก็เห็นก็ตกใจเหมือนกัน หนำซ้ำก็ไปหาพระขององค์เจ้าที่คนละนิกาย คนละวิธีไปบอกว่าเราเล่นของเล่นคุณไสยซะอีก อย่างอาจารย์มีครูนะมีครูผู้ชีวกเวลาอาจารย์ทำยาทำอะไรเนี่ย เวลาพานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมก็เมียนยาของอาจารย์ก็มีแต่น้ำผึ้งนะ ซื้อน้ำผึ้งมากับกล้วยน้ำว้าเพชรไทย9 เม็ดก็มาตั้งไว้แล้วก็สวดมนต์แค่นั้นอิติปิโสเช้าเย็น ถึงครบ1 เดือนก็เอาไปทานแค่นั้น แต่ครบ9 วันนะทำไมครบก็ไม่ได้ ต้องมาถือศีลให้ครบ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำเขาก็ทำมาทั้ง7 หรือ 8 วันแล้วมาทำบุญสุนทานหลังจากนี้ มาปล่อยกล่าวไล่ป้ายสีครูบาอาจารย์นะ มันไม่ได้เคยแช่งไม่เคยว่าไม่เคยทำร้ายอะไรเขาเลย สุดท้ายโกนถึงกรรมนี่มันได้ผล เป็นทั้งโรคร้ายตอนนี้รายได้ที่เคยมี ก็ไม่มีรายได้ เขาย้ายบริษัทเก่าเขารู้ความจริงเขาก็ไล่ออก คดโกงคอร์รัปชันสร้างปัญหาให้องค์กร คนเราในปี2 ปีนะ ตอนที่เข้ามาปฏิบัติอยู่1 ปีนี่เจริญรุ่งเรืองมีรายได้ แต่ด้วยความไม่ซื่อสัตย์ ส่วนมากจะผิดเรื่องวาจาคำพูด สามารถปั้นน้ำเป็นตัวได้ กรรมเวรเขาบอกว่าหนึ่งนะห้ามมากเลยนะพ่อแม่ สองพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านบริสุทธิ์อยู่ ไปละเมิดไปกล่าวร้าย ไปปามาสท่าน ยิ่งท่านบริสุทธิ์มากเท่าไรอยู่ในศีลในธรรมมากเท่าไรแล้วไม่เคยคิดร้ายต่อเรามากเท่าไรถ้าเราคิดไม่ดีต่อท่านเนี่ย มันเข้าตัวหมดนะ ท่านอาจจะหลงลืมหรือพูดพลาดพูดผิดมีบ้าง นะแต่ท่านเราไม่มีสิทธิ์ไปโจมตีด่าท่านโดยที่เรายังไม่เข้าใจความเป็นจริง มันจะตีกลับไปหาเจ้าของเลย อันนี้เป็นเรื่องจริงถ้ายังไม่สำนึกนี่ยิ่งหนัก ถ้าสำนึกเมื่อไรก็จะหายจากภัยวิบัติเมื่อนั้น อาตมาก็บางทีเคยช่วยเหลือ บอกวิธีรักษาญาติโยมจำนวนมาก คนไหนทำตามก็เจริญคนไหนไม่ทำตาม หลังจากหย่อนยานปฏิบัติไปก็บางคนหายแล้วก็ไม่เป็นไรแต่บางคนไม่หาย อันบางคนเขาก็เชื่อ แต่บางคนไม่เชื่อก็เรื่องของเขา เรามีหน้าที่มาเหมือนหมอนั่นแหละมีหน้าที่รักษา ถ้ากินยาตามที่หมอบอก รักษาสุขภาพกินของที่ไม่แสลงอย่างเช่นเบาหวานนี่เขาห้ามกินของหวาน กินเรามันก็ต้องควบคุมตามที่คุณหมอบอกถ้าเราไม่ควบคุม บางคนเป็นโรคเขาห้ามดื่มเหล้านะดื่มเหล้าไปแล้ว โรคมันจะระบาดพวกตับโรคอะไรเนี่ย มันจะกำเริบบางคนก็ไม่สนใจทานไปก็มีกี่เดือนก็ต้องตาย ถึงยาดีขนาดไหนหมอเก่งขนาดไหนถ้าเราไม่เชื่อฟังหมอก็ไม่ บางคนไม่เชื่อครูบาอาจารย์นะ ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร นำซ้ำทะเลาะกันเองเนี่ยมาพาดพิงถึงอาตมาว่าอาตมานี่เล่นของ อาตมาก็เลยบอกว่าโอ้ขนาดหนัก ก็เลย กรรมเวรทุกวันนี้ก็หนัก จากมีรายได้เป็นแสนนะฮะเป็นหลักเป็นแสนถึงรายเดือนเป็นล้านก็มี จนเดี๋ยวนี้รายได้ ไม่ได้จากบริษัทเก่าเขาไล่ออกแล้ว พอไปช่วงหลังไปทะเลาะเบาะแว้งวางแผนใส่ร้ายป้ายสีหลอกลวง แล้วก็ สุดท้ายก็เดินโดนไล่ออก ไปทำบริษัทใหม่ก็เห็นได้ค่าได้หมื่นสองหมื่นจากรายได้เป็น 4-5 แสนรายได้เป็นล้านต่อเดือน นี่คือกฎแห่งกรรมนะมันยุติธรรมที่อาตมาพูดนี่สงสาร จริงๆไม่มีความอาฆาตพยาบาทใครดอกสงสารมีเมตตา ได้บอกว่าโอ้มนุษย์นี่มันถึงร้อนมันถึงทุกข์ทุรนทุรายเนี่ยเพราะมันไม่ได้พิจารณาเขาว่ามาบางครั้งพูดด้วยความโกรธอาจารย์มีลูกศิษย์เก่าๆอยู่รุ่นนึง อาตมาก็ออกความคิดเห็นไม่ได้ไปว่าเขาดอกปั๊มคิดปุ๊บปุ๊บตัดสินใจ โกรธอาตมาเลยและเข้าใจอาตมาผิดด้วย เข้าใจอาตมาผิดตีความหมายผิดไปบอกญาติโยมมาถือศีลก็มาเอาคนที่เขาศรัทธาคนที่ไม่ศรัทธาไม่ต้องชวนนะ บางทีเราก็บอกอย่างนี้ พอบอกอย่างนี้ไปก็หาว่าเราเนี่ย นัดญาติโยม ที่เป็นสีกา เราก็บอกว่ามาก็เป็นหมู่คณะไม่ใช่มาคนเดียวมาคนเดียวอาตมาไม่รับหรอก ไม่รับไม่ได้หรอกต้องมีหมู่คณะมาอย่างต่ำกว่าต้อง 2-3 คนขึ้น ช่วงหลังก็เลยไปเสร็จไม่รับถ้าไม่มีหมู่คณะหรือญาติโยมที่นับถือกันจริงๆนะ เพราะว่าจะมีปัญหา ในเรื่องสุภาพสตรีเนี่ยเพราะวัดเราพระก็ไม่มากทั้ง 2-3 องค์ เดี๋ยวนี้อาตมาทำไม่ได้เป็นญาติโยมที่นับถือจริงๆ ก็ไม่ค่อยได้พาก็ส่วนมากให้ท่านมหา เพราะที่วัดมี2มหาเปรียญธรรม5ประโยคกับ4ประโยค ให้ท่านพา เราก็ปฏิบัติ ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ถ้าเราไม่รู้ความจริง ถ้าเราไม่เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูสัมผัส อย่างชัดเจนอย่าไปปรับปรำ คือคนที่เขาบริสุทธิ์อย่างพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์ที่เขาบริสุทธิ์ต่อเราอยู่เนี่ย ผลวิบากกรรมมันจะให้ผล คนเราต้องผิดพลาดได้เราก็ผิดพลาดได้ต้องรู้จักการให้อภัยมีเมตตา ถ้าคนไหนไม่ดี ก็อย่าไปคบค้าสมาคมพยายามถอยห่าง กัลยาณคบแต่มิตรที่มีศีลมีธรรมชักนำไปในทางที่ถูก มิตรหรือกัลยาณที่มิตร ที่ดี ถ้ามิตรที่ชั่วที่เลวชักนำไปในทางที่ผิดที่เสื่อม ที่ไม่ดีก็อย่าไปคบ อย่างฮุนเซนนะมันไม่ควรจะไปคบเป็นมิตรหรอกนะ อาตมาขอเตือน นะขอเตือน อย่างผู้นำแบบนี้มันเห็นชัดเจนจะมาเอาแผ่นดินจะมาหลอก สร้างคอนเทนต์ ต่อต้าน เราเห็นเหตุการณ์แล้วคนแบบนี้ไม่น่าคบเป็นเพื่อนเป็นมิตรหรอกนะ มิตรอีกแม้แต่คบก็ยังไม่น่าคบคนแบบนี้ให้อยู่ถอยห่างเอาไว้ จะดีที่สุด ท่านทั้งหลายคนเราเกิดมาเนี่ยต้องตายทุกคน แต่ก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราได้สร้างความดีอะไรเอาไว้ เราได้สร้างบุญกุศล อะไรเอาไว้ถ้าเรายังสร้างกรรมชั่วผลพับมันก็กลับมา เชื่อเถอะนะบาปบุญมีจริงถ้าเรายังไม่สิ้นกิเลสเราต้องเกิด ขอยืนยัน1,000,000%มันต้องเวียนว่ายตายเกิด ถ้าท่านไม่สร้างบุญสร้างกุศลมีความอาฆาตเบียดท่านก็มาจองเวรเข็นฆ่ากัน นะถ้าเราทำบุญสุนทานอย่าเบียดเบียนอย่าข่มเหงกัน มีโอกาสให้ทานก็ให้มีโอกาสรักษาศีลก็รักษา อาตมาช่วงหลังเนี่ย ที่วัดแต่ก่อนก็สัตว์หมามันเยอะ ตายไปอยู่ๆมันมาออกมาเขา เอามาให้สองแม่ แม่มันมาแม่เดียวนั่นแหละแล้วมันมาออกลูกสองตัวโดนงูกินไปตัวนึงงูเหลือมใหญ่ ตัวนี้ก็กำลังโดนกินคนเขาผู้ใหญ่บ้านเขาเจอเขาช่วยทัน มันมาออกลูกอีกทีโอ้โหเฉพาะตัวเดียวนี่อาจารย์เพิ่งเคยเจอนะสุนัขนี่ออกลูกแม่เดียว12ตัว12ตัวแล้วแม่มันออก5ตัว17ตัวออก2ข้อ ตอนนี้ที่วัดก็มีคุณหมาเนี่ย20ตัว ก็สงสารมัน แม่มันก็ฉลาดไอ้ลูก12ตัวมันก็จะแบ่ง เอาไว้ที่นี้อีกหน้ากุฏิอาจารย์นี่ไว้7ตัวไปไว้ที่ หน้าอีกกุฏิหลังหนึ่ง5ตัว เวลาแม่มันไม่ค่อยไปเราก็ให้อาหาร เอาเม็ดอาหารไปสมน้ำแล้วมันเห็น คงจะหิวนะพอเราให้บ่อยๆประจำเราได้พอไปนั่งปุ๊บมันมาดูดที่เท้าสงสารเหลือเกิน เราก็เห็นว่าเวทนา มันกลายมองเราเป็นแม่มันซะแล้ว เป็นนั่งดู ดูที่ขาอาจารย์มีหมาไอ้เตี้ยเจ้าเตี้ยตัวนี้แม่มันทุกตัวตัวโตหมดมันเตี้ยตัวเดียวเป็นหมาตัวผู้ก็คอยตาม อาจารย์ไปไหนก็วิ่งตามคอยเห่ากระทิงเห่าอะไรก่อนให้เนี่ยแหละ พอไปนั่งใกล้ๆอาจารย์หาที่นั่งไม่ได้เพราะว่าไอ้หมาน้อยคอยมาเลียมัน น่าสงสารเราก็เห็นกับเวทนาสัตว์โอ้ถ้าเราไม่มาให้แล้วมันจะกินอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ที่นี่มันอยู่ติดป่า งูเหลือมมันตัวใหญ่นะมันจะมีข้างๆวัดมีอยู่ตัวสองตัวตัวใหญ่ถ้าเข้าป่าไม่ได้หรอกงูเหลือม ทั้งช้างทั้งกระทิงตอนคืนกับกระทิงมากระทิงมันยังเห่านะหมาแต่ถ้าช้างมาไม่เห่าเงียบ ช้างก็เดินเงียบเลยนะเงียบช้างเนี่ย แต่มันก็ดีไม่เหยียบท่อน้ำมันก็มามันก็มีมาบ้างมาทำต้นกินผลไม้อะไรบ้างแต่ช่างมันเถอะไม่ว่ามันหรอกแต่อย่าไปเหยียบท่อน้ำมันเคยบอกว่ามันก็ไม่เหยียบเหมือนกันนะแต่ก่อนแรกๆมันก็มาเหยียบ เราเดินท่อน้ำก็เดินข้ามนะเขาก็รู้เหมือนกันนะช้างเนี่ยแล้วก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่มันก็สมัยก่อนมันก็อยู่ก่อนเราเราก็ไปอยู่ข้างมัน อยู่ด้วยกันไป ชีวิตถ้าเรามีเมตตากรุณาสรรพสิ่งสรรพสัตว์ เดี๋ยวเราก็ตายแล้วสัตว์พวกนี้เหมือนกันแต่ก่อนมันอาจจะมาเคยเป็น มนุษย์ก็ได้นะเขาสันนิษฐานว่าอาจารย์เคยเป็นนักรบ เป็นแม่ทัพมีผู้รู้มีพระเคยทำนายทักตั้งแต่เด็กๆแต่พวกที่ตายมาเกิดเป็นหมานี่ก็อาจจะเป็นพวก เคยเป็นบริวารเคยเป็นทหารก็ได้เราต้องมาเลี้ยงดูมัน สมัยก่อนชาตินี้มันคงจะมีกรรมเยอะ ไปเกิดเป็นหมาถ้าต่อไปคงได้เกิดเป็นคนเนี่ยเราก็สันนิษฐานไปอะนะ กูต้องมาข้าวมาเลี้ยงพวกมึงนะเนี่ย แต่พวกมึงเคยดูแลกูไว้ชาติที่แล้ว เราก็คิด สัตว์นี่มันมีความผูกพันอยู่แม้แต่มนุษย์เหมือนกันแต่เราเจอกันแล้วถูกตาตากันช่วยเหลือเกื้อกูลเราเป็นญาติเป็นมิตรกันมา แม้แต่หมาที่เราเจอสัตว์เราเจอเราถูกชะตาเนี่ย อาจารย์เคยเจอช้างถูกชะตาเจอครั้งเดียวเลยเขาไปถ่ายรูปนะที่อาจารย์ถ่ายนั่นนะ ก็เอากล้วยไปให้เสร็จไปนั่งถ่ายแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเชือกมัดเลยเป็นนั่ง ตรงงวงมันเลย แล้วมันก็ให้ถ่ายด้วยนะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าโอ้นี่แสดงว่าชาติภพที่แล้วอาจจะเคยเป็นมิตรเป็นสหายบางคนเจอหน้าครั้งเดียวโอ้ เห็นก็หมั่นไส้แล้ว กระทืบตายแล้วช้างทั้งเห็นไหม มนุษย์มันกันเจอกันครั้งแรกยิงกันตายไม่รู้จักกันขับรถชนกันตายอย่างไงเป็นเพราะผลกรรมที่เคยทำกันมาจองล้างจองผลาญเคยเบียดเบียนกันมา ก็มีเหตุต้องมาเบียดเบียนกันจองล้างจองผลาญจองเวรเข็นฆ่ากัน นั่นแหละกรรมเวรมันเป็นอย่างนั้นขอให้เราให้โอกาส นะ สร้างความดีเถอะนะอย่าทำความชั่วเลยถ้าเราทำความชั่วกรรมชั่วมันก็ส่งผล ชีวิตก็เกิดความทุกข์ทรมานบางคนบุคคลบางคน มียศใหญ่มีทรัพย์มากเพียงใดมีบริวารทั้งหลายอย่างไรก็ไม่พ้นจะต้องตกอยู่ในอำนาจของความ แก่ความเจ็บและความตายไปได้ฉะนั้นเมื่อเรา ในระหว่างชีวิตที่มีอยู่ต้องทุกข์ต่างๆรุมเร้าเป็น มีโรคเบียดเบียนบ้างมีปัญหาโดนเบียดเบียนโดนอะไรบ้างก็อย่าไปท้อแท้ถือว่าเป็น วิบากกรรมเก่าจนถึงบททดสอบแห่งชีวิต ที่เราฝ่าฟันไปให้ได้ขอให้เราตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมทำความดีละความชั่ว ทำจิตให้ผ่องใสทำใจให้เบิกบานละชั่วก็เชื่อว่าเป็นความดีในชั้นต้น ทำดีก็เชื่อเป็นความดีในชั้นกลางทำให้จิตสะอาดบริสุทธิ์เชื่อเป็นความดีในชั้นสูง นะเกิดเป็นมนุษย์แล้วขอให้ทำความดี ละจากความชั่ว ท่านจะไม่ได้เสียชาติเกิดวันนี้ก่อนจบรายการ ก็ต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรียกภัยรัฐที่เอื้อเพื่อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้าง จบรายการต่อมาจะสวดแผ่เมตตาเพื่อสิริมงคลกับท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ ส่วนเสตุมีประมาณจงมีส่วนบุญมโนยผลข้ากระทำในการบันดล และได้กระทำนบุพการเหล่าใดเป็นที่ อยากทรงคุณคือบิดามาตัวเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้ามิเคยพบเห็น ทั้งเราเป็นกลางมีชัยชั่วดี และเราที่สร้างพยานุเวรทั่วสัตว์ในวัฏโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถานโดยกำเนิดสี่ อะไรมีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่มีประมาณ ท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดารก็ดูจากกันเราได้รู้ กุศลข้าให้เรานั้นเองโมทนาปนัน ส่วนบุญข้าให้พี่ไม่รู้พันขอเทวันนุกูลประการ ให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณโมทนามีครานพระโมทนา ประสานทวารบุญค่าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์ วิราจากเวรชีพเป็นสุขีมีทนงถึงบทเกษม พิสารโดยตรงพานิพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่จงนี้งามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัดสมบูรณ์พูนพัฒน์จรัญเจริญเจริญพร
เครื่องดื่มโปรไวต้ามีคุณภาพเหมือนโยเกิร์ต เพราะมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกในเม็ดบีช มีวิตามินซี B3 B5 B6 ช่วยย่อยอาหาร และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เก็บได้โดยไม่ต้องแช่เย็น อยู่ได้นานถึง 8 เดือน